ค่ะ และนี่ก็เป็นบ่อหอยเชอรี่สีทองนะคะ แม่กำลังเอาหอยออก เพราะว่าจะเปลี่ยนอาหารให้เขา ยอดมันสำปะหลังนะคะ กินจนเกลี้ยงเลยนะคะ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลย และบ่อนี้นะคะก็เป็นบ่อปลาสลิดนะคะ มีหอยเกาะเต็มขอบเลยนะคะเนี่ย หอยเชอรี่สีทองค่ะ ฟังเสียงเขากินนะคะ ปลาสลิดก็อยู่ในนี้ ดูขอบบ่อนะคะ ยาวเลย หอยเชอรี่หมดเลยนะคะเนี่ย เนี่ย อืม นี่ก็ด้วย เห็นไหมคะ บ่อนี้บ่อใหญ่ บ่อตัวใหญ่ กินอาหารดูเดือดมาก
คิวบ่ได้
ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ